ใครอยากเรียนครบสูตรแบบนี้ ฟังให้ดี ฟังให้ดีนะคะ ทั้ง3อย่างนี้ Line OA ลิงก์หน้าเดียวกดเจอคุณหมดเลยนะคะ กับ3ตลาดของคุณโดยเฉพาะเลย แต่งหน้าตลาดคุณให้สวยเอาภาพที่สุดจริงๆเอาภาพแบบ ใส่เข้าไปเลยนะคะภาพที่แบบโคตรดูดลูกค้า3อย่างนี้ทุกคน เตรียมไว้เลย ใครก็ตามนะคะที่ จริงๆอ่ะเอาตรงๆนะคะครูไม่อยากสอนผ่าน สื่อโซเชียลเพราะว่า บางครั้งอ่ะทุกคนมันขี้เกียจมันไปตามไม่ทันตามไม่ทันตามไม่ทันอะไรประมาณนี้ ถูกต้องไหมคะ เอาเป็นว่า ครูค่ะอาจจะนะคะอาจจะเดี๋ยวปรึกษากูรูก่อนนะคะว่าใครก็ตามที่เปิดเลท <coughs> ขอคนเปิดเลท เปิดเลทอะไรก็ได้ค่ะ เปิดเลทเพื่อ ฉันต้องการเอาตรงนี้มาจัดจำหน่ายจริงๆฉันต้องการเป็นตัวแทนที่จัดจำหน่ายได้จริง ไม่ใช่เป็นแค่ซื้อสินค้าชิ้นเดียวมาเรียนนะคะ เพราะเราจะจับมือทำค่ะ ใครก็ตามนะคะทุกคนลูกค้าทุกคนเลยที่เปิดเลทอะไรก็ได้สเปรย์สบู่แชมพูอะไรก็ได้ค่ะแต่ต้องเป็นเลทนะคะเป็นเลทแรกเลยก็ได้หรือใครอยากซื้อร้อยแล้วแต่เลยนะคะเป็นเลท เดี๋ยวเรานะคะจะมี กลุ่มแล้วกัน <coughs> นะคะเราอาจจะมีการสอนให้แบบพิเศษเลยจับมือทำเลย นะคะ อยากให้เขาทำได้จริง ลองยอมลงทุนตรงนี้แล้วลองขายให้มันได้จริงก่อน พอหลังจากที่ขายได้จริง คุณจะไปขายอะไรก็เรื่องของคุณ เอาความรู้ไปนะคะเอาความรู้ไปเดี๋ยวครูขอประชุมอย่างเป็นทางการอีกทีนึงก่อนนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เอาอย่างที่บอกค่ะนอนดึกมาหลายวันแล้วงานเร่งด้วยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยยังไม่ได้คุยรายละเอียดว่าจะยังไงแต่ว่าต้องการมากเลยต้องการให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งเหล่านี้ค่ะ เพราะมันเพิ่งมาใหม่ นะคะมันใหม่กิ๊กๆเลยนะคะใหม่มาก แล้วมันดีต่อลูกค้ามันดีต่อเราทำงานง่ายคนงานทำงานประจำก็ทำได้ส่งไปแล้ว ทุกคนเข้าใจเนาะว่ามันเหมือนมีคนดูแลให้เราอะค่ะเพราะฉะนั้นเรายอมลงทุนครั้งหนึ่งแล้วเราได้จริงแบบนี้ดีกว่าค่ะ เพราะอย่างที่ครูบอกหนึ่งของจะได้ไม่กองไม่จม แล้วมาดูกันว่ามันทำได้จริงไหมมันขายได้จริงไหมมันสามารถ มันก็ขึ้นอยู่ที่หน้าร้านคุณด้วยนะเพจคุณดีไหมTikTok คุณดีไหมหรือว่าอะไรอะไรอะไรของคุณดีไหมแต่สำหรับคนที่เป็นทีมงานอยู่แล้วนะคะคุณได้เรียนแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงค่ะนะคะเพราะเราจะไม่มีวันทิ้งตัวแทนเราแน่นอนแต่ครูกำลังจะบอกว่าสำหรับคนที่ อยากเริ่มต้นเล็กๆแต่ขายได้จริงอย่าทิ้งฉันนะอย่างเงี้ยค่ะ คือฉันซื้อแล้วอย่าทิ้งฉันนะฉันซื้อแล้วอ่ะ หาวิธีการให้ฉันอ่ะลอง ทดลองแล้วฉันขายได้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคะ ครูว่าอย่าปล่อยโอกาสเลยค่ะ เพราะโอกาสมันไม่ได้มีอย่างที่ครูเล่าให้ฟังนั่นแหละโอกาสอย่าให้มันเป็นอากาศนะคะมันก็ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมันก็ไม่ได้แบบถูกไขว่คว้ามาสร้างประโยชน์อะค่ะเพราะฉะนั้นจงนำโอกาสนี้ค่ะไปเรียนรู้ แล้วคุณจะรู้เลยว่า คุณสามารถเติบโต ได้มากกว่านี้